ครับมื้อนี้จะพามาเบิ่งครับ อาการ หม้อหุงข้าวครับ มันมันมันดีดก่อนครับ ดีดก่อนข้าวสุกครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น เอ่อ หม้อหุงข้าว sharp ครับ ตัวนี้ ตัวนี้อาการดีดบ่สุก ดีดก่อนข้าวสุกนี่ก็ เป็นนำตัวนี้ครับเอ่อเทอร์โมสตัทมันครับ มัน ตัดการทำงาน เอ่อ ก่อนครับ มันก็เลยเฮ็ดให้เราข้าวเราบ่สุกครับตัวนี้ มันก็จะมี จุดนี้นะครับ ตัวนี้ ก็ซื้อตัวนี้ครับ สั่งอะไหล่ตัวนี้มาเปลี่ยนครับทาง เอ่อ ออนไลน์ครับตัวนี้ เดี๋ยวจะ พาแกะมาเบิ่งเลยครับ นี่ครับ ตูดมันก็จะเป็นจั่งซี้ครับ ตัวนี้เราก็จะเอา ปินล็อกอยู่นี่ออกครับ นี่ครับ มันจะมีเดือยครับ เดือยสองอันนี้ครับ แล้วก็ประกบกันได้จั่งซี้ครับ เราก็บิด บิดเดือยนี่ครับ เดือยสองฝั่งเนี่ยออกครับ มันก็จะเอาตัวนี้ออกได้ครับ ตัวนี้นะครับมันเสีย เวลาเราสั่งซื้อเราก็สังเกตเดือยนี่ครับ สองฝั่งนี่ครับ ว่า เอ่อรุ่นของเรามันมันมีเดือยสองฝั่งบ่ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ครับ ครับ ตัวใหม่ก็จะมีเดือย สองอันเหมือนกันครับ ครับตัวนี้เราก็ใส่เป็นสปริงตัวเก่าก็ได้ครับ สอดตัวนี้เข้าไปเลยครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่ แผ่นล็อกครับ ใส่แผ่นล็อกแล้วเราก็ บิดเลยครับ ใส่คีมบิดครับบิดขามัน ใส่ปินล็อกตัวนี้ครับ ครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ก็แต่งใส่ครับจักหน่อยมันเบี้ยว ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยว เราก็จะเอาไปลองครับตัวนี้ ครับประมาณนี้ครับ สำหรับตัวเก่าของมันนี่ก็ ใส่มาหลายปีแล้วครับตัวนี้ ผมใส่มาก็สิประมาณ เกือบสิบปีแล้วครับนี่เพิ่งจะได้เปลี่ยนครับตัวนี้ ก็คลิปนี้ก็ประมาณส่ำนี้ครับแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ตัวนี้ก็จะไปใช้งานนะครับ